เอาสวัสดีครับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทุกทุกท่านนะครับ วันนี้บ่มีหยังหลายโอ้ย ให้เมียเฮ็ดแนวกินอยู่มื้อนี้ก็ได้ มื้อนี้ก็ใส่ไมค์ของบอดยา นะครับบอดยา อันนี้ใส่ไมค์อยู่นะครับเนี่ย นะครับมาลองเทสเบิ่งซื้อมื้อนี้ ว่าอันดีบ่คันคันมันดีโอกาสไลฟ์สด หรืออาจจะถ่ายทำวิดีโอก็สิมีเนาะหลังจากบ่ได้ถ่ายทำหลายก็ได้นะครับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมที่เคารพรักครับ นี่ก็เลยมารีวิว ไมค์บอดยา อืมแต่ว่าตอนนี้ใส่กับสมาร์ทโฟนอยู่นะครับ เพราะว่าเฮาบ่ทันได้อ่า ผ่านกล้องนะครับเพราะว่า capture สั่งซื้อยังบ่ทันมาฮอดอยู่โอ้ยยังว่าถ่า capture อยู่ท่านผู้ฟังก็ได้ท่านผู้ชมก็ได้เนาะนะครับ ฝากติดตามฝากเป็นกำลังใจให้กับพิษณุซาวด์สตูดิโอหรือเล็กซาวด์สตูดิโอเด้อนะครับ อ่ะนะครับโอ้ตะวันซ่องหนังเพิ่นโอ้โคตรดีเลยนี่ สุดยอดอยู่ใส่ได้ใส่ได้ ราคาบ่แพงหลักร้อยตัวนี้ก็ได้เออแต่ว่าบาทนี่ ของที่แพงๆก็ อาจจะเดินทางมายังบ่กี่วันข้างหน้าเนาะนะครับอาจจะเป็นไม้ลอยวาน พอได้ เฮ็ด YouTube ให้ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมได้ รับฟังเนาะนะครับอ่ะนะครับ บ่ได้ลง YouTube หลายมื้อโอ้ยคิดฮอดคิดถึงท่านผู้ฟังนะครับท่านผู้ชมเนาะนะครับ จักสิหาหยังมาเฮ็ดให้ก็ได้ มืดตึ๊บคือกันสิไปตกเบ็ดก็โอ้ยน้ำก็บ่มีครับเมืองกรุงขนาดนี้ คันไปก็สิแม่นโอ้ยอีสานบ้านเฮาพุ่นล่ะทั้งอ่า หรือไม่สิไปทางแถวจังหวัดสุพรรณบุรีหรือว่าสิไปทางกาญจนบุรียังบ่รู้จักอยู่ในต้นไม้ปลายเหตุก็หาก อ่าคันไปก็ติดฝากติดตามรับชมรับ ฟังเด้อครับ สำหรับ ทุกๆท่านนะครับเอ้าว่ากันไปมื้อนี้นะครับ ผมยังหลายครับ ฝากติดตามทางช่อง YouTube เนี่ยนะครับพิษณุซาวด์สตูดิโอเนาะนะครับหรือไม่เหล็กซาวด์สตูดิโอนะครับอ่ะ ขอจบการถ่ายทำสักก่อนสำหรับค่ำคืนนี้นะครับ ราตรีสวัสดิ์ทุกทุกท่านก็แล้วกันเนาะนะครับสวัสดีครับ